มีแต่หมาหอนบาง2-3มื้อแล้วเขาเจ้าว่า
หอนลักษณะจั่งใดครับ
บู บู นี่ครับ
หอนโดนบ่ครับ
หอนประมาณ3-4เที่ย
อ๋อ
ครับ
ปกติหมาก็บ่ค่อยหอน
ครับผม
อ๋อแปลกใจวะ
ที่ขนไม้น่ะ เห็นเสื้อเหมือนเสื้อที่แกใส่นี่นะคะ เดินแวบไปข้างหน้า แต่คิดว่าหลาน ก็เลยบอกว่ารีบมาขนไม้สิก็เลยพูดอย่างนี้ค่ะ บัดที่หันหน้าไปแล้วนั่นเด็กอยู่หลังรถหมด
อ๋อ อ๋อ
จ้าเห็นแกเดินแวบไปน่ะ
มีแต่หมาหอนบาง2-3มื้อแล้วเขาเจ้าว่า
หอนลักษณะจั่งใดครับ
ฮะ
หอนลักษณะจั่งใดครับ
หอนลักษณะ บู บู ครับ
หอนโดนบ่ครับ
หอนประมาณ3-4เที่ย
อ๋อ
ครับ
ปกติหมาก็บ่ค่อยหอน
ครับผม
อ๋อแปลกใจวะ
นี่ครับ
อ๋อมันหอนกี่โตครับ
ประมาณ3-4-5ตัวครับ
อ๋อประหลาดใจว่าหมาหอน
ประมาณ มาประหลาดใจที่ว่า มันต้องหอนแบบ คล้ายๆเห็นหยังสักอย่างแหละครับ
เห็นวิญญาณบ่คิดว่า
จังว่า ต้อง2-3มื้อ
อ๋อ
ขึ้นหลัง
เขามาเห็นอ่ะมีคนตายรู้สึกจั่งใด
ก็ ว่ารู้สึกจนแบบคนลุก
หยังก่อผู้ตาย
ดำรงเพชรสังหารเนี่ยซื้อไอแอด
ชื่อเล่น แอดเป็นอ้ายเฮาจักปี
ครับผม เป็นรุ่นพี่ผม2 ปีเป็นหมู่กับเอี้ยผม
อ๋อ
เรียนหนังสือนำกัน
เขาอยู่ไสบ้านเขา
บ้านเขาอยู่หนองตุซอยปูสวรรค์แล้วเขาย้ายบ้านเขาขายติ่มเขาเลยย้ายไปอยู่หลักแปดตำบลหนองนาคำครับ
อืม ครับ
ไอ้เขาไอ้หมูเฮ็ดงานรู้มุมลอยน้ำผมตะกี้ครอบครัวนี่เฮ็ดงานน้ำผมหมดเลยอยู่ร้านมุมลอยสมัยตะกี้เคยเฮ็ดน้ำกัน
อืม แสดงว่าแถวนี้เพิ่นมักมาย่างบ่
แถวนี้เพิ่นมากินเหล้าก็ไอ้เอไอ้สีไอ้เอลูกยายสีไอ้คมเนี่ย ครับยายนี่เราก็เคยเห็น พวกนี้
เพิ่นมีประวัติจั่งใดแหน่
ประวัติแกบ่เคยเป็นจิตเวชบ่เคยเป็นบ้า
อืม อืม
สติสมประกอบทุกอย่างแต่เป็นคนว่ากินเหล้า
อืม
แบบ ครอบครัวห่างเหในชีวิตนะครับเลยหันมากินเหล้า
ครับ อืม
น้อมๆคนอยู่
อืม
เห็นน้องนุ่งทักทายเหมือนไหนน้องสวัสดีครับสวัสดีน้องสวัสดีฮอนน้องนุ่ง นิสัยดี
อืม
เด็กมันได้กลิ่นเหม็นมันก็เลยโทรศัพท์ไปบอกว่ามีคนตายก็เลยพากันวิ่งออกมาตัดไม้เสร็จก็เลยวิ่งออกมาค่ะก็เลยมาเห็นนี่แหละ
อ่า ตอนนั้นเรามาทำอะไรนะ
เรามาตัดไม้ไปเผาถ่านออกมาดูแล้วเราก็เห็นนี่แหละค่ะก็เลยโทรแจ้ง191ที่แรกคิดว่าหมาว่าเขาเอาเสื้อห่อหมามาทิ้งก็เลยไปดูแล้วก็เลยส่องดูมันเป็นหัวคนค่ะ
อ๋อ
แต่ไอ้แฟนฝันว่าเห็นงูค่ะงูตัวใหญ่แล้วมันเปื่อยหน้าเปื่อยไปหมดเลยแล้วก็เลยก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็มาตัดไม้ธรรมดานี่แหละ
คิดว่ามันเกี่ยวความฝันไหม
ก็จะเกี่ยวอยู่มั้งคะเพราะเขาก็จะบอกเพราะว่าตอนที่ขนไม้น่ะเห็นเสื้อเหมือนเสื้อที่แกใส่นี่นะคะเดินแวบไปข้างหน้าแต่คิดว่าหลานก็เลยบอกว่ารีบมาขนไม้สิก็เลยพูดอย่างนี้ค่ะ วันที่หันหน้าไปแล้วนั่นเด็กอยู่หลังรถหมด
อ๋อ อ๋อ
จ้าเห็นแกเดินแวบไปน่ะ